เออน้องดา
สบายด
โดย
ทั้
ี
สบาย
งสอง
เลย
ดีเนาะ
สาวเนาะ
แม่น
มาเป็นครั้งแรกเฮากะ
แม่นชื่อว่าจั่งใดน้องหละจ้ะนะ
ชื่อไส
ชื่อ
ชื่อ
โอ้สื่อ
สาวไซ
ใส
ใส่
แม่น
ทางแม่นายนภาก็ได้มา
อายุจักปี
สาว
สาวปี
เทื่อที่สามเนาะ
สาวปี
แม่น
อื
อื
ม
ม
อยู่ให้อยู่หน้าตลอดว่าเจ้า
เฮ็ดจั่ง
แม่น
โอ้อยู่ค่ะ
บ่ได้มือนอนเทือนเนาะ
เมื่ออยู่
อืม
โดนๆเมื่อเทื่ออะไรเนาะ
แม่น
โดย
อืม
โดยแต่ว่าหลักๆก็อยู่ให้อยู่หน้าหลายกว่าบ่
แม่น
โดย
อืม
คือว่าได้เนาะอยู่หน้าก็สะดวกสบายไปแบบนึงเนาะ
ตั้งแต่ออกมานอนไห้นอนหน้านี่ได้จักปีแล้วนะ
ได้หลายปีเลย
โอ้หลายปี
นับก็บ่จื่อเนาะก็ถือว่าโดนพอสมควรอยู่น้องเนาะ
คือ ทางแม่นายนภาเองก็มาเรื่อยอยู่เนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ถามทางน้องเพิ่นว่าตั้งแต่เพิ่นออกมานอนหน้านี่ได้จักปีแล้ว
อืม
มามื้อนี้ก็ถือโอกาสถาม
อืม
อืม
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซั้นน้องล่ะ
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้ฮะ
สุภาพ
อันเด้กินกับสมผักสมหยังเห็นแล้วเพิ่นก็เนาะจะไปตลาดบ่หรือว่าจั่งใด
โอ้ของแซ่บ
เอาเอาบ่ได้ไปเอื้อย
โอ้เอื้อยไป
เอ่ยเจ้า
แม่น
โอ้เมื่อตลาดนัดเลยเนาะ
แม่น
มันก็ย่างไปบ่เฮ็ดจั่งใดไปนะ
ย่าง
อันเด้ไกลจำเพิ่นสิฮอดเนาะ
บ่มีรถบ่
บ่มีรถบ่จ้ะ
บ่
ฮะคือสิไปแต่เช้าเติบเลยเนาะเพิ่นสิฮอดเนาะ
โอ้บ่มีรถ
ไปแต่หาโมงเช้า
ฮันเด้
โอ้โธ่
เพราะว่าทางน้องเพิ่นเนาะ
กับผู้ดีได้ตลาดเช้าได้เนาะแบบ
นอนให้นอนนา
หาโมงเช้าอ่าสาวพวงยังนอนเพิ่นตื่นมาพี่
ตลาดนัด
นะ
น้องเอ้ย
เจ้านอนตื่นสวยบ่เว้าได้เจ้านะ
บ
ไปผู้ดีอั่นซื้อเครื่องสำบายได้เช้ากัน
แม่น
เราจังเลือก
ถ้าไปชีช่วยๆแน่ก็ก็เจ้าก็เลิกมือปะเนาะ
แม่น
แม่นบ่ติเพิ่นแหล้ว
บ่เลิกก็หลายคนแล้วก็ได้ถ่าได้
บอก
ได้ถ่าคิวเขาซื้อได้
อืม
อืม
หลายคนลงมาเลยเด้
โดยโดย ทางน้องเพิ่นก็
อืมอืมอืม
ทางน้องก็ได้เฮ็ดให้นาบ่น้องได้หลายบ่ข้าวปีนี้ก็
ไปหาหกสิบอยู่แล้ว
อันนี้ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะข้าวก็เนาะ
หา
แม่น
ครอบครัวเจ้าก็มีหลายคนเติบบ่ซะน้อง
เป็นน่ะ
เก้าคน
เก้า
อ่า
เก้า
คน
เก่าคน
คน
โดย
ก็ถือว่าสมควรเติบก็เป็นครอบครัวใหญ่อยู่ซั่นซะเนาะ
คือว่าหลายอยู่
แม่น
เพิ่นได้ไปไสเบิดจากครอบครัวเจ้าคือบ่เห็นหลายปานใดมื้อนี้เพิ่นได้ไปไทยพร้อมบ่
บ่
อยู่แต่แถวบ้านแถวเฮานี้
แม่น
อืมเดี๋ยวเป็นจะได้
ไปหากบหาเขียดบ่
ก็คือทางน้องก็บ่ได้อยากไปอันไทยบ่ซะน้อง
อยากไปอยู่
อยากไปอยู่
แม่น
อืมแบบบ่เคยไปจักเทื่อแม่นบ่
แม่น
อันเด้ทางน้องเพิ่นก็บ่เคยไปจักเทื่อก็
โดย
อยากไปอ่าไทย
อยากไปลองเบิ่ง
แม่นอยากไปลองเบิ่งอยู่เนาะ
เพราะว่าไปทำงานเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นก็
ได้เงินเดือนดี
ได้เงิน แม่นใครกลัวอยู่บ้านเฮาเนาะ
อยู่ แม่น
แม่น
อยู่บ้านเฮาแบบคือแบบนี้แหละเผาทานเนาะก็พอได้ซื้อ
พอได้แก้ไขว่าซั่นซะเนาะถามว่าได้บ่ก็พอได้แก้ไขดีกว่าบ่เฮ็ดเนาะสะพวง
แม่น
แม่นแม่นแม่น
โดยแต่บ่มีเงินเก็บเนาะพอได้แต่ซื้อว่าซั่นซะ
อืม แม่น อืมคือทางน้องนี่ก็เป็นจังไดได้เปิดใจบ่ซุมื้อนี้เป็นจังไดเอกถามก่อนเปิดใจ
แม่น
เปิดใจ
แม่น
หาคนโอคนลม
แม่น
โทรศัพท์โทรศัพท์ก็มีบ่หรือว่าจังได
อืม
บ่มี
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 โอ้บ่มี
โทรศัพท์อีก
แม่น
สิติดต่อทางใดบัดนี้โทรโข่งเท่านั้นแหละ ติดต่อหากันหยอกน้องเพิ่นข้าก็หยอกพ่อยหัวมีซีซันขึ้นมาซื่อๆ
โอ้ยเจ้าก็เว้าไปเลย เป็นจังไดจ้ะน้องหลานอยู่ในบ้านเฮาได้จ้ะหนุ่มๆเพิ่นบ่มีบ่คนมาอู่มาลมเจ้าบ่มีบ่
อืมเป็น
บ่
บ่มีเนาะ
อีก
เป็น
พอน้องเพิ่นจังว่าอยากเปิดใจ
อย่างน้องเพิ่นก็
อีกอย่างข้างนอกมันก็อยู่แต่ไร่แต่นาหั้นเด้ก็บ่
อีกอย่างเพิ่นก็นอนนะแม่นแม่นแม่น
อืม
มีอันจักสิว่าสิมาโอ้บ่ลมมันก็อยู่ไกลแหน่หั้นนะเนาะ
เนาะ
แม่น
นาก็อยู่ดอนอยู่ป่าพี่เนาะ
ค่ำมาก็นอน ผู้เพิ่นสิฮอดนาเพิ่นก็ถือว่าดึกไกลเติบ
ถ้าว่าเมื่อนอนอยู่เพื่อนก็คือว่าตื่นเช้าก็มานะเนาะ
นาเพิ่นก็ไกลจากบ้าน เติบหนึงเนาะ
ประมาณ
อืม
ไกลพอสมควร
ประมาณสี่ห้าลักพุ่นน้องเนาะเพิ่นฮอดบ้านจ้ะเนาะเพิ่นฮอดในบ้านนี่ก็ไกลเติบ
ทางสะโพกก็ขอโตวก่อนนะคะพี่น้อง
ถือว่าไกล
เป็นหยังอีกล่ะสาวพวง
เออ
เคยไปหาเงินหาอยู่ไทยจักเทื่อแต่ว่าคือแบบทางนอกเพิ่นก็เลย
คิดอยากไป
อ่าเปิดใจ
คิดอยากไปแล้วก็บ่มีเงินเฮ็ดวัดเนาะก็เลยมาอ่าเรามาเปิดใจจะคือมีหนุ่มๆเพิ่นเข้ามาคุยมาลมนำเนาะน้องละเนาะ
ก็ แม่น ทางนอกเพิ่น
แม่น
คันเพิ่นมาโลโอ้ลมนำก็คือทางน้องก็รับอายุเพิ่นได้จักปีซะน้องคันคือผู้บ่าวนี่
ประมาณจักปีสามสิบสี่สิบบ่น้องละ
ประมาณส่ำนี้เนาะน้องเนาะ
แม่น
คันเราสิเอาอายุอ่าหลายกว่าเราก็เป็นคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะสิเอามาหลายก็อายุหลายก็เพิ่น
อืม เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮา
เฮ็ดนาบ่เฮาบ่ได้เนาะถ้าเราก็บ
อืม
แม่น่
จักขาดจักไถ
แม่น
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคันอายุหลายปัจจุเพิ่นเฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะ
ยันเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เนาะ
แม่นเราก็คันว่าเพิ่นมีเงินค้ำบ่ก็ก็อีกเว้าอีกไปอย่างหนึงเนาะน้อง
สิได้จ้างเนาะ
แม่นจะได้จ้างช่วยกันว่าซั่นๆเนาะ
สะดวกสบายไป
อืม
วันละแสนโอ้ยเนาะ
ทางน้องว่าเป็นผู้จบผู้งามปานนี้ก็ยังบ่มีผู้บอกผู้บ่าวมาโอ้ลมเนาะ
แม่น
แบบหนุ่มไทยคันคือหนุ่มไทยนี่เพิ่นมาโอ้ลมกับน้องแล้วเพิ่นอยากพาน้องนี่ไปอ่าฟังตอกฟังไทยทางน้องก็สิไปบ่
ไป
ไปอยู่เนาะ
อืม
เพราะว่าเราก็ยังเป็นผู้สาวโสดเนาะก็
แม่น
คันว่าไปเนี่ยเขาก็ต้องศึกษาดูใจกันก่อนเนาะประมาณเดือนสองเดือนหรือว่าถ้าต่ำสุดว่าซั่นๆเนาะเพื่อเราอั่นย้านบางเทื่อเราไปเขาถึกเขาตั๋วเขาต้มนั่นนางเนาะ
อืม แม่นเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้นิสัยใจคอเพิ่นเนาะ
อืม แม่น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 
ต้องคุยกันไปเบิ่งจักพักหนึ่งก่อน
แม่นอ๋อเราเข้าใจทางน้องเพิ่นแล้ว คือทางยังอะนะทางอ้ายเจ้าเฮ็ดเตาบ่อะนะคือสอบทานเต็มอยู่
แม่น
อืมเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวบ่
สอบเท่าใดก็น้อง
แม่น
อืมสอบเท่าใดก็อะนะฮะ
บ่จัก
แล้วก็เจะได้ขายบ่หรือว่าไว้ใช้
เอาไปขาย
ขาย ขายแหน่ใช้แหน่บ่
หากบ่ได้เอาไปขายเพราะเทื่อ
อืมกำลังเฮ็ดบ่
อืม
แม่น
อืมเพิ่นก็หักก็เก็บเกี่ยวแล้วข้าวเด้เนาะ
อืม ใช่ดอกว่าเนาะ ต้นไม้ต้นตกน้ำหน้าเพิ่นก็หลายเนาะ
มาขอมาค้างก็ซื้อว่าดกอยู่เนาะทางนาเจ้าเนาะ
อืม
ก็พอได้เก็บขายว่าซะทางน้องเพิ่นก็อืมทางหน้าหน้าเจ้าบ่บ่นางตอนนี้คืออ้อมหัวไปนี่
แม่น
อืมพ่อเจ้าไปไสซะ
เพิ่นไปถางป่า
เพิ่นไปทางป่า
โอ้ทางป่า
อันเด้เพิ่นก็มีวิเฮ็ดเนาะหลังจากที่ว่าแล้วเขาแล้วนางก็ไปหาทางป่าทางหยัง
สร้างป่า ชาวเฮ็ดเป็นให้หน้าอีกบ่
บ่ได้ปลูกมัน
ฮะเด้ปลูกมันปีหน้าเนาะ
โดย
แม่น
ปีนี้เจ้าเฮ็ดได้หลายแต่บ่มันเจ้าซะ
ได้อยู่
ก็ทันได้ขายจักเทื่อ
แม่น
ฮะเด้ยังทันได้ขายซ้ำเนาะ
บ่ได้ขายซื่อ
ถือว่านั่นแหละเนาะ
ทางอัน ดินหน้าเจ้าเองนี่บ่
บ่ อยู่ทางป่าอ้อยพู้น
โอ้
อืมก็ซื้อบ่ไกลเติบกับนาเจ้า
แบบดินเพิ่นบ่
แม่น
แบบเพิ่นให้เฮาเฮ็ดบ่หรือว่าเฮาไปเช่าเพิ่นบ่
ไปเศร้าบ่
เพิ่นไปทางหั้นแหล้ว
เพิ่นไปทางแบบดินพี่ดินน้องหั้นแหละทางน้องเพิ่นก็บ่เข้าใจปานใดนะเบิ่ง
อืม อืม
เนาะ
โดย
คิดว่าทางแถวนี้บ่แม่นจ้ะเนาะคือว่าไปโอ้ดูไกลเติบได้นี่เนาะอืม
อืมรถจอดรถจักรข้างนอกก็บ่มีเลย
บ่
อาจสิไปแบบว่าเฮาสิไปอันน่ะร้านของร้านค้านี่ก็สิย่างปานนั้นเนาะ
แม่น
มีแต่รถจักรสองตีนเท่านี้แหละเพื่อสิฮอดโอ้ก็ถือว่าสมควรทางน้องเพิ่นก็ล้าล้างแฮงเลยเนาะ
ไกลเติบได้ จำสิไปตลาดตะลี่แต่ละเทื่อก็คือขี่รถไถบ่น้องน่ะ
แม่น
อืมเพราะว่าน้องบ่มีรถจักรเนาะ
อ้ายอ้ายหรือว่าพ่อพาไปจั่งใดเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ขับรถเป็นบ่ซะ
บ่
หั้นดีต้องเลยอาศัยอ้ายอาศัยอันพ่อเพิ่น
โดยแม่นและรถไถเนาะ
เป็นบอกเป็นบุญที่สองที่สองกินนี่น้องก็ได้ไปอยู่บ่
บ่
บ่ได้ไปซ้ำ
บ่ได้ไปเด้อ
อ้าคือสิไปแต่นางเป็นหยังคือบ่ไป
ได้มือเติบได้เนาะกับเจ้าจัด
อืม วันที่หนึ่งที่สอง
เป็นจังไดน้องละ
สาเหตุเป็นอะไรคือบ่ไป
บ่มีเงินบ่
บ่มีรถหรือว่าบ่มีเงิน
โอ
บ่มีทั้งสองอ้ย่างบ่หรือว่าจั่งใด
โอ้
ยันว่าเนาะ
โดยก็คือบ่มีทั้งสองอย่างเลยเนาะได้ถามน้องเพิ่นประมาณน้องเพิ่นบ่มีรถ
อืม
หากในใจนี่อยากไปจะจ้อยบ่น้องละ
รถก็ยากอีก
แม่น
บ่ติแหละผู้เสียผู้ชายกำลังขึ้น
พ่อแม่ได้จ้ะเพิ่นบ่ได้เอาให้บ่เงิน
เนาะ
ทางแม่เพิ่นก็บ่มีว่าซั่นซะน้องเนาะก็บ่ติเพิ่นแหละ
เพิ่นก็เข้าเลยเนาะจักสิหาเงินแนวใดเนาะทางแม่เพิ่นก็
แม่น
พอทางน้องเพิ่นว่าจังว่าอยากไปหาเงินทำงานอยู่ทางไทยเนาะ
แม่น
หรือว่าผากมาให้พ่อให้แม่
อืม
แต่ว่าอยู่แบบนี้ก็คือแบบคือเฮาเฮ็ดเนี่ยเนาะยามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนายามมาตกแรงมาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังที่จะปลูกผักปลูกหญ้าเนาะน้องละ
แม่น
แม่น
พอได้กิน
ก็คือทางน้องนี่ก็หลังจากที่ว่าเปิดใจมานี่เนาะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้เข้ามาช่วยเหลือทางน้องอยู่บ่
บ่
ยังบ่เข้าทางน้องนี่โอ้โดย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 ก็ยังบ่ได้เข้าเพิ่นเนาะก็ทางน้องเพิ่นก็ได้เปิดใจมาจักเทื่อแล้ว
ครั้งแรกบ่
หรือว่าจั่งใดหลายเทื่อแต่บ่
สามสี่เทื่อแล้ว
หั้น
โอ้สามสี่
สามสี่เทื่อ
เดี๋ยว
เทื่อ
เพราะว่า
โดยก็ถือว่าหลายๆช่องนั่นแหละเนาะ
โอ
อืมหลายๆช่องเขามาถ่ายทำทางน้องหั้นบ่
้
แม่น
อืมแต่ยังหากบ่มีผู้ใหญ่อ่ายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางน้องอยู่
แม่น ยังบ่มี
อืมก็มันสิมีปัญหาตัวสิทางยากก็คือทางน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์ก็เลยการสื่อสารมันก็สิยากเด้กับน้องหั้นเนาะก็
ติดต่อหายากเนาะ แม่นๆ
โดย
ต้องหากก็บ่เป็นหยังเนาะคือท่านใดอยากมาอยากอ่าสื่อสารหรือว่าอยากติดต่อทางน้องก็สามารถติดต่อมาทางช่องพวกชูเฮาก็ได้เนาะ
โดย
ทางเฮาก็พร้อมเป็นสะพานบุญหรือสะพานหักให้ทางน้องเพิ่นได้
โดย
เพราะว่าทางน้องเพิ่นเองนี่โทรศัพท์ก็บ่มีเนาะถ้าสิ หรือว่าทางน้องเพิ่นก็สิมีโทรศัพท์ก็คือสิยากเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ขาดเขินเรื่องเงินเรื่องคำแหน่หั้นนะ
แม่น
โดย
ก็มีแต่ให้เฮาทางเฮานี่ก็อยากอยากมาหาน้องเพิ่นบ่นี่ทางเฮาก็สิมาให้ได้เนาะ
แม่นแม่น
มันก็ถือว่าไกลบ่ก็ไกลอยู่หักก็สิมาให้หั้นนะ
แม่นเพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็คนน่ะบ่มักปากปานใดเนาะจำหมวยเนาะ
เพื่อเป็นสะพานหักให้ แม่นแม่น
ก็นี่แหละถ้าว่าทางชุมเอื้อยถามก็เพิ่นก็จังปากเลย
ว่าบ่ง่ายเพิ่นน่ะเป็นคนอยู่แต่ไร่แต่นา
อืมคนเงียบๆเนาะ
เป็นคนซื่อๆใสๆเนาะแบบไร้เดียงสาว่าซั่นซะ
แม่นเป็น แม่นแม่นแม่นเฮ็ดได้
ถามคำก็ตอบคำ
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็เคยเข้าโรงเรียนบ่น้อง
เคย
เข้าฮอดห้องมใด
ป.สาม
หาเดเข้าห้องแต่ปสามเขาบอกเด้กว่าอ่าอันหยังก็อ่านอ่าคันว่าเรียนก็ได้ความรู้แต่ทางน้องเพิ่นบ่ได้เรียนเด้เรียนก็เรียนแต่ห้องปสามก็อ่านได้บ่ล่ะ
อืม เขียนได้อยู่บ่
อ่านได้เขียนออกบ่ก็ก็พอได้ว่าซั่นซะเนาะก็บ่ถือว่าอ่านมันตามปกตัวกอตามแล้วสิล่มบ่แม่นเนาะก็โอเคอยู่แบบซี้หั้นนะทางน้องมันก็
ก็พอลบไหลอยู่เนาะน้องละเนาะ
แม่นๆพอพอไปใช้ได้หั้นนะเราอ่านก็เป็นหนังสอกหนังสือก็เขียนชื่อตัวเองก็ได้บ่น้อง
ได้
หั้นเด้ก็ถือว่าเก่งพอสมควรเฮาเฮาเขียนชื่อเราเองได้นี่ก็ถือว่าก็ก็สมควรอยู่ได้เนาะ
อืม ก็ถือว่าเก่ง
โดย
แม่เฮาสิไปทางใดถ้าถามชื่อว่าเอ้าจะชื่อจังได๋เอาเขียนชื่อตัวเองบ่เป็นก็มันก็สิยากอีกอันนี้ก็ถือว่าสมควรแต่ของเพิ่นก็แม่นอยู่ห้องปสามเด้ทางน้องก็เก่งเติบ
อยู่ ลำบากอีกแล้วเนาะ อืม
ปสามตั้งแต่เราเรียนนี่ก็สินั่นอยู่เนาะพอเป็นอยู่ได้
เป็นจังได้น้องหละเจ้าคือบ่เฮียนต่อไป
แม่น สาเหตุเป็นจั่งใดครอบครัวบ่มีเงินแหน่เนาะมันก็เลยบ่ได้เรียน
อืม
อืม
ก็คือสิย้อนว่าสาเหตุก็ออกมาช่วยเวียกช่วยงานทางครอบครัวเพิ่นนี่แหละเนาะ
แม่นก็คือทางเรือนเพิ่นก็คือเว้าหั้นแหละเก้าคนมันก็ถือว่าครอบครัวใหญ่สิส่งผู้เรียนบัดทั้งคนทั้งเรือนบัดขาดเคินหั้นนะทางน้องก็บ่ได้เรียน
อืมอืม เก้าคนเนาะ คือว่าออกมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
ทางน้องก็เป็นคนขี้อายแหน่คนแนวคนบ่ได้ไปไสเนาะอยู่แต่ไร่แต่นาตื่นมาบ่เห็นแต่หน้า
เป็นแต่น่ะแม่นแม่น
ญาติพี่น้องกันผัดแบบนี้หั้นนะบัดแขกคนมาไกลแบบนี้ก็บ่ติทางเพิ่นเนาะสิได้มาเห็นแม่น
บ่ชินเนาะ
คือเป็นงานบุญงานศีลเจ้าก็ได้ไปหลิ้นไปหยังอยู่บ่
อืม ในบ้าน
ได้ไป
แบบในบ้านนะนะ
อืม
ไป
ไปอยู่เนาะ
ก็คือเมื่อเนาะ
แม่น
เมื่อนอนเฮือนก็เพิ่นก็เมื่อดินเมื่อหัวแหละเนาะเพราะว่าบ้านเพิ่นเองเด้
แม่นแต่บ้านแถวบุญทางอื่นนี่คือสิบ่ได้ไปเนาะ
แม่น บ่ได้ไป
ค่ะ คันเป็นบุญทางพี่เฮามีเงินล้ำ10 20,000บ่เนาะพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินไปเลาะลิ้นโยผู้บ่าวก็หลายเติบได้ช่วงนั้นก็คันเป็นงานบุญก็เนาะคนในบ้านตัวเองก็บ่ได้เคยมาล่มบ่นาง
บ่ บ่มี
บ่มีเลย
อืม
อืมก็คือในอีสังแหละเพิ่นเว้าแบบคือ
ขึ้นไปทำงานเบิดได้เนาะน้องหละเนาะ
อืม
ก็มีแต่สาวโสดเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ้านอยู่แต่ไร่แต่นา
ว่าอ่าเว้าก็หลักๆก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็คือเปิดใจ เปิดใจหาคู่เนาะหรือว่าเปิดใจให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเห็นทางน้องเพิ่นเนาะการกับการอ่าช่วยเหลือแน่เนาะเรื่องการเปิดใจนี่ก็นั่นล่ะเนาะ แบบใดก็อ่าทางเอื้อยก็
เป็นกำลังใจให้เด้อ
ให้ แม่นแม่นแม่นทางน้องนี่ก็เอื้อยจักสิถามเนาะคันคือมีผู้หลักผู้ใหญ่สิเข้ามาช่วยเหลือทางน้องนี่น้องน้องอยากได้หยัง
ในใจอยากได้หยังน้องละ
หือ
เว้าให้อาผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนั่น
เว้าออกมาโลดว่ะ
แม่น
เว้าได้เด้อบ่ต้อง
เว้ามาโลด
แม่นแม่น
อายเนาะ
แม่นเว้ามาเอื้อยถามอยากได้หยัง
รับรู้นำกันเนาะ
ในใจเจ้าหั้นนะ
อยากได้หยังแน่น้องละ
ทางเพิ่นก็สิได้ฮู้ได้ฟังไปพร้อมๆกัน
อืม
แม่น
อยากได้หยังน้องละหึ
อยากได้โทรศัพท์
โอ
อยากได้โทรศัพท์
้โทรศัพท์
โทรศัพท์
โดย
แล้วก็หยังอีก
แม่นเพราะว่าสำคัญอยู่เนาะโทรศัพท์อะการเปิดใจนี่ก็ต้องมีโทรศัพท์โทรหากัน
แม่น ก็มันก็ อีกอย่างก็โทรศัพท์นี่มันก็บ่ว่ามันก็ก็สำคัญเนาะกับการสื่อสาร
แม่น
หรือว่าญาติพี่น้องเราหรือว่าสิโทรหาพ่อหาแม่ หรือว่าญาติพี่น้องพี่อ้ายเราเนาะหรือว่าหลายๆคนเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นอ่าทันสมัยแล้วน้องเอ้ยเนาะมันเป็นนี่ก็เทคโนโลยีบ่นี่เจ้าบัดบ่มีหยังเนาะทางน้องเพิ่นก็ยังบ่มีหยังเลยที่ฮู้หยังเขาเป็นหยังเป็นหยังก็ลงเฟซลง LINE ก็บ่ฮู้หยังลิ้นซักก็เป็นอยู่บ่ก็สิเขียนเอาก็ได้เนาะ
เคยดินอยู่บ่น้องละเคยเคยดิน
เคยอยู่เอ้า
น้ำไผ่นะ
ของไผโทรศัพท์ไผ
น้ำอ้ายน้ำเอื้อยบ่
ของ นั่นเด้ก็เคยได้จับได้บายอยู่
อืม ถ้าว่ามีนี่ก็ถือว่าสะดวกสบายไป
ของตัวเองเนาะเฮาโทรหากัน
แม่นเป็นของเฮาเอง
อันนี้ถ้าเมื่อเฮือนเมื่อซ่านจะให้ซื้อซื้อนี่ก็ผู้มาฮอดตามตัวฮอดเฮือนพี่แหละจึงสิบอกได้เนาะถ้าพบได้หือในทางก็
คันคืออันใส่เมื่อซื้อหยังก็ลืมบอกกันสิโทรนำก็บ่ได้เลยเนาะ
แม่นถ้ามาตามตัวฮอดเฮือนฮอดทานไปแล้วจังสิบอกได้อืมโดยโดยทางน้องเพิ่นก็เว้าง่ายๆคือทางอยากได้โทรศัพท์ ผู้บ่าวได้บ่เอาบ่
เอ้า
นั่นเด้เอาทั้งผู้บ่าวทั้งโทรศัพท์ก็บ่ติเนาะนางเนาะ
แม่นแต่ว่าเฮาได้โทรศัพท์เนาะยัง
เฮาก็เอา
ถ้า
แม่น
ได้คุยสบายกับผู้บ่าว
หลักๆก็ ได้แค่โทรศัพท์เนาะจัง
แม่นแม่น
แม่น
สื่อสารสบายนะ
นอนอยู่นาก็คุยกันเฉยเนาะน้องละอืม
แม่น จังว่าน้องเนาะเฮาก็เรื่องตัวนี้ก็ก็ลมกันอยู่แน่เนาะคนเฮาเนาะ
คือว่าเขาอยากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะลมน้ำมาญาติพี่น้องก็มันก็สะดวกสบายไปแบบนึงว่ามีงานบ่เนาะเพิ่นรับคนงานบ่เนาะก็ถามให้แน่สิได้ลงไปนํแบบนี้ก็สะดวกสบายไปอีกแบบนึง
แม่น แม่น ถ้าว่าน้องเพิ่นนี่มีโทรศัพท์นี่ซาเมยคิดว่าน้องเพิ่นนี่สิเป็นปากเป็นเว้ากว่านี้เด้อ
แม่น
เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่บ่เคยเห็นโลกภายนอกว่าซั่นซะเนาะ
อื
อยู่แต่ในไร่ในนาถ้ามีโทรศัพท์มานี่มันก็สิเห็นหมดทุกอย่างมันสิเห็นโทรศัพท์นี่มันก็มีเฟซมี
ม
LINE เนาะ
แล้วก็เฮ็ดให้ทั้งน้องเพิ่นกล้าปากว่ากล้าเว้าขึ้น
แม่นๆ
กล้าเว้าแม่นบางเทื่อมีมีบางคนนี่บ่กล้าปากกล้าเว้าอายจังซี่แหละไปแล้วพอมีเอ่อมีเฟซมี
เนาะ
LINE เข้าไปโทรศัพท์เข้าไปแล้วเฮาสิเห็นเฮาหานเว้าหานเบิ่งหั้นเด้ อันนี้ว่าเป็นจั่งใดเนาะไอ้ทางน้องเพิ่นก็บ่กล้าเด้เป็นยังอายอยู่หั้นน่ะก็คือครอบว่ามันบ่มีโทรศัพท์นี่แหละ
อืม อืมอืม เราก็เข้าใจทั้งน้องเพิ่น
แม่นๆๆ อืมโดยโดยโดยอ่าทางเฮาก็ทางเอื้อยนี่ก็โอนลงกับน้องพออ่าโดนพอสมควรเนาะทางเอื้อยก็สิได้พากันขอตัวเมื่อก่อน
จั่ง
โดย
เนาะ
ใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อน้องหลาเด้อขอให้มีผู้รักผู้ใหญ่เนาะหรือว่ามีผู้บ่าวผู้แพ้วนี่แหละเข้ามา
ขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยทางน้องเพิ่นเนาะ
แบบ แม่นแม่น
แม่น
โดย
ก็คือทางน้องก็คือว่าเขาเลยเนาะอยู่ในเถียงนาน้อยๆเนาะ
แม่น
นอนคือว่ากองปกกองเฟืองในเช้าเมื่อยสิให้เบิ่งอ่าบ่อนอยู่บ่นอนน้องเพิ่นเด้อเนาะอ่าจังใดเอื้อยก็สิขอเมื่อก่อนอ่าสบายดีน้องละ
อ่ะสบายดี
สบายดี
โดย
เด้อ
ก็โอเคเนาะพี่น้องทางอาทีมงานเราก็เลยโอลมกับอาน้องเพิ่นเป็นทีมห้อยแล้วน้องเพิ่นก็ชื่ออาชื่อใสเนาะพี่น้องอายุอา20ปีอ่าเป็นน้องของสาวพวงพี่น้องเลยโดยเนาะนี่สาวพวงก็ได้เดินทางมาหาเพิ่นอ่าอยู่ในไฮ่อยู่หน้าไปพี่น้องเลยป้าเธอไปพี่น้องเลยยามก็ยามหนาวเนาะก็เฮ็ดก็คือสิคักแน่เนาะนี่ป้าเธอโอ้อืมบอนเพิ่นนอนไปพี่น้องเลย ตาอุ่นเนาะบัดอายามนี่ก็ยามหนาวซ้ำเนาะ โดย โดยอันนี้ก็แม่นเถียงหน้าของน้องเพิ่นเด้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่เถียงหน้าน้อยๆเนาะหน้าเพิ่นก็เออเถียงหน้าเพิ่นก็นอนหน้าประจำเพิ่นก็บ่ได้เข้าเมื่อนอนบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยนอนแต่อยู่ไฮ่อยู่หน้าเนาะเถียงไฮ่เถียงหน้าเพิ่นก็หลังน้อยๆนั่งดอกนี่อ่าฮะอยู่แต่ไฮ่อยู่หน้าเนาะ เถียงไห้เถียงหน้าทั้งน้องเพิ่นเด้อนี่เนาะอืมโดยอ่าสำหรับคลิปนี้สาวพวงก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ。